สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ น้องๆที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะนะเลขน้อยความเสี่ยงมันก็น้อยนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะนะอันนี้เลขจะเข้าหรือไม่เข้าอันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะนะเราก็เป็นหมอกานต์เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะนะจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังให้ดีนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่สามมีนาคมนี้เป็นเลขอะไรนะคะหมอกานต์ขอสับไพ่ก่อนนะคะ จับคู่กันนะคะ สลับไปสลับมานะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะแปลงตัวเลขด้วยนะคะนะบางคน อย่างเลขสามก็เป็นเลขแปดนะคะ เป็น เลขเก้าก็เป็นเลขหกเลขเจ็ดก็เป็นเลขหนึ่งนะคะนะแปลงได้นะคะ นะมันอยู่ที่ดวงของเราด้วยนะ บางครั้งมันก็ไปออกเลขแปลงนะคะ แต่เราก็แปลงไม่เยอะนะแค่คู่สองคู่เองนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูพร้อมๆกัน เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่สามนี้เป็นเลขอะไรนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูกัน ศูนย์ หนึ่งสี่นะคะ ศูนย์หนึ่งสี่นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะเฮงเฮงรวยๆนะคะศูนย์หนึ่งสี่นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ